ท่านพระครูวิโรจน์ วรานุกูลเจ้าวาด พร้อมด้วยญาติโยมสาธุชน ชาวเค็งใหญ่และหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ทำบุญ รำลึกหรือทำบุญอุทิศน้อมถวาย แด่บุรพาจารย์ ซึ่งมี ท่านพระครู วาปีธรรมรสเป็นต้น ถือว่าวันนี้ <coughs> ใน ช่วงเทศกาล สงกรานต์ หรือวันกตัญญู ทั่วประเทศ ที่นับถือพุทธศาสนา จะมีการทำบุญ อุทิศแด่ผู้มีพระคุณ หลาย พื้นที่ทำยิ่งใหญ่ เอาไปรวมกัน แล้วก็พร้อมใจกันทำ แต่บางคนก็แยกทำ เมื่อวานหลวงพ่อก็ได้กล่าวอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ยกตัวอย่างว่า ชาวจีน เขาจะเรียกว่าวันเชงเม้ง อยู่ที่อุบลราชธานีหลวงพ่อนั่งรถผ่าน ญาติโยมไปกันเต็ม อยู่ตรงนั้น ไปไหว้ศพบรรพบุรุษ คือแสดงออกถึงน้ำจิตน้ำใจ หรือคุณธรรม ที่มีในดวงใจ แล้ว ดวงใจที่ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่นั้นได้รำลึกนึกถึงผู้มีพระคุณ หลวงพ่อยังบอกว่าผืนแผ่นดินแห่งนี้ เราอยู่กันร่มเย็นเป็นสุข เพราะความรู้คุณ แล้วตอบแทนพระคุณนั้น พวกเรา ชาวบ้านเค็งใหญ่ หรือหมู่บ้านใกล้เคียง เราเห็นว่าหลวงพ่อพระครูปิยะ พระครู วาปีธรรมรส เจ้าวาดบ้านเค็งใหญ่ ท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ท่านเอาความเป็นพระ อยู่กับพวกเรา ท่านเอาความเป็นหลวงปู่หลวงตาอยู่กับพวกเรา เราไม่สบายหรือมีปัญหาติดขัดใดๆก็ได้เข้ามากราบมาปรึกษาหารือ ท่านก็ได้ชี้แนะ ได้ตักเตือน ให้กำลังใจเราอย่างนี้เรียกว่า ท่านมีบุญคุณต่อพวกเรา โดยเฉพาะท่านเป็นเจ้าวาด ท่านครองวัดนี้มาเป็นเวลายาวนาน ดูแลวัดให้ญาติโยม พาญาติโยมสร้างศาสนวัตถุ หรือศาสนสถานฝากไว้ในวัดบ้านเค็ง อาจ จะหลายอย่าง หรือมีหลายอย่างที่ท่านสร้างในช่วงที่ท่านมี ชีวิตอยู่ อย่างนี้แหละคือท่านมีบุญคุณต่อแผ่นดินบนตรงนี้ มีบุญคุณต่อญาติโยม เพราะความสำนึกในพระคุณ ของท่านผู้มีพระคุณนั่นเองจึงได้เห็นท่านทั้งหลายมากันวันนี้มากมาย ทั้งฝ่ายคณะสงฆ์ ทั้งฝ่ายญาติโยม ก็มากัน ด้วยน้ำใจอันเป็นบุญเป็นกุศล ในการนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาชื่นชมยินดี ในคุณธรรมที่ท่านทั้งหลายมีนั่นคือความกตัญญู รู้คุณผู้มีพระคุณ แล้วตอบแทนพระคุณนั้น หลวงพ่อพระครูวาปีธรรมรส ท่านเป็นพระของญาติโยม ไม่ใช่เป็นพระของชาวบ้านเค็งใหญ่แห่งเดียว เป็นพระของ ชาวพุทธทั่วไป หลวงพ่อเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นพระของโยมกรุงเทพหรอก เป็นพระของโยมบ้านเค็งด้วย หมู่บ้านใกล้เคียงด้วย เพราะฉะนั้นพระจึงถือว่าเป็นสมบัติกลาง ท่านพระครูสิริศีลวัฒน์ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ก็เป็นพระ ของชาวบ้านทั่วไป ท่านยังมีลูกศิษย์เยอะ ท่านจัดธรรมสัญจรออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไปสวดมนต์ในจังหวัดต่างๆไปปลอบใจไปให้กำลังใจญาติโยมในจังหวัดต่างๆท่านทำมาตลอด นี่คือ ท่านไม่ได้เป็นพระของเรืออำนาจอย่างเดียวหรือคนจังหวัดอำนาจเจริญอย่างเดียว แต่เป็นพระของหลายจังหวัด ที่พูดอย่างนี้จะยกให้เห็นว่าหลวงพ่อ วาปีธรรมรสไม่ใช่เป็นพระของชาวบ้านเค็ง อย่างเดียว แต่เป็น พระของหมู่บ้านใกล้เคียงแล้วเป็นพระของอำนาจเจริญ เป็นพระของ ชาวพุทธ ทั่วโลก แต่ว่าคุณสมบัติของหลวงปู่นี้มีพิเศษเพราะหลวงพ่อก็เคยมาเห็นมากราบมาไหว้ ท่านมีเมตตาสูง มีความเอื้อเฟื้อต่อลูกหลานเป็นอย่างดี อยู่ใกล้ก็อบอุ่นจากไปก็อยากให้ คิดถึงหรืออยากกลับมากราบมาไหว้ท่านอีก อันนี้เป็นคุณสมบัติเฉพาะของหลวงพ่อ ที่ท่านมีต่อชาวบ้านเค็งใหญ่และบุคคลทั่วไป เมื่อท่านมีลักษณะดังกล่าวนี้ จึงถือว่าเป็นพระในดวงใจของญาติโยมทุกคน เมื่อท่านเป็นพระของญาติโยมทุกคน ญาติโยมจึงได้มาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีดังที่กล่าวมา ตอบแทนคุณผู้มีพระคุณ ถ้าผืนแผ่นดินนี้ไม่รู้จักบุญคุณกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ ไม่ให้ความสำคัญกับกันและกัน อย่างนี้บ้านเมืองไปไม่ได้ โบราณเราเนี่ย เห็นชัดเจน ท่านครองบ้านครองเมืองของท่านมาก็เพราะอันนี้ หลวงพ่อเคยยกตัวอย่างเสมอว่าแกงหมูไปแกงไก่มา สมหญิง เอาแกงไก่ไปให้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด วันหลัง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา รำลึกถึงรสแกงไก่วันนั้น ได้ลาบงัว ก็เอาไปให้สมหญิงอย่างนี้แหละรู้คุณตอบแทนคุณ พวกเฮาอบอุ่นกันอยู่คู่มือก็เพราะไอ้จังซี่ ลักษณะแบบนี้มันบอกถึงความเป็นพี่เป็นน้อง เมื่อ ชาวบ้านแข้งมีแต่พี่แต่น้องกัน คืออำเภอหัวตะพานมีแต่พี่แต่น้องกัน คนนั่นก็พี่บ้านนี้ก็น้อง การปกครองก็ง่าย สิไปเบียดเบียนกันกันจะไปเบียดเบียนอย่างนี้บ้านพี่บ้านน้องบ้านปู่บ้านย่า มันเหตุบ่ได้ ในฝ่ายบ้านเมืองมันก็ปกครองกันง่ายกฎหมายเป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าคุณธรรมที่มีต่อกันนั้นมันยิ่งใหญ่ วันนี้ท่านพระครูวิโรจน์วรานุกูลเจ้าวาด พร้อมด้วยญาติโยม ได้ทำบุญรำลึกนึกถึงหลวงพ่อพระครูวาปีธรรมรสและบุรพบรรพบุรุษ ทางฆราวาส ที่ชายหญิงก็ตามที่ล่วงลับดับขันไป ที่มีส่วนผูกพันกับวัด ก็มีส่วนได้ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญในวันนี้ทุกประการ จึงขออนุโมทนาในน้ำใจของญาติโยมอีกวาระหนึ่งหิวเข่าเราก็บอกไร ขอน้อมพระคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ แล้วดวงวิญญาณของหลวงพ่อ วาปีธรรมรส และบุรพาจารย์ที่ล่วงลับดับขันไป จงได้ดลบันดาลให้คณะญาติโยมที่มาร่วมในพิธีในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ มุ่งหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่ใจปอง ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังเจตนาจงทุกประการด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ